พอแห้งแล้ว
ไอ้ราศีมือซ่าแล้ว
อ๋
โอ้ยก็บ่ซ่าละแขนแขนขานี่ไปบ่ได้เลย
อย่างทำนี่เองบ่ไอ้ตัว
แม่น
คันคันสุกกว่านี้มันสิ มันสิแห้งเนาะ
มันถึงสมบ่มันสิถึงสมอยู่หรอ
ไม่ต้องตามมาเด้อ
เอ้ย ของแท้
คุณนึง คุณยังเกิดว่ามีเซียว
โอ้
โอ้โป่งสิไปนำเครื่องหนึ่ง <laughs> แล้วนี่ก้อยซี่อยู่บ่
เออปั๊บ
นี่ก้อยบ่ซี่เอาเทไปโอ้บับสองซ้อนบ่
วางไปอ่ะ เอา
สองตอนสองตอนสองตอน
เอาไปเอามาบัด ชูรสน้ำปูน้ำปลาเอามาใส่หมดเลย
อ๋อ
อืม
โอ้ไก่
อืม
ดูแล้วทำนี่ละ
มันดีครับ
เออเออชูรสมีอีก
สลอกเอาบัด
บ่ต้องใส่หลายบ่ต้องใส่หลายผงนัว
สิดสิดลงไป
โอ้ยก่อน
สิดเอา
บ่แม่นหมดดอกพอดีน่ะ
พอดี
พอดีพอดีเลย
โอ้ยเหี้ย
ไม่ต้องตวง
<laughs> ความปลุกเลยเอา อ้อ
ตึกปัตตาหารแล้วก็
โอ้ยก็บ่เทลงไปเนาะ
มาบัด บ่ต้นเอาไว้เอาไว้ก่อนมา
มื้อมื้ออื่นนั่นลาบงัวก็หมดเลยน่ะมื้ออื่นนั่น
เอานี่ก่อน
บ่เสียมาอยู่มื้ออื่นเสียมาอยู่
เขาโคเขาใส่ทีหลัง
ข้าวคั่วเออข้าวคั่วมีอยู่นั่นน่ะ
บ่ใส่ทีหลัง
เอออันก็เออ สูตร
ให้มันเขา
สูตรก้อยกระป๋อมนี่ล่ะกระป๋อก้อยกระป๋อมนี่สิล่ะสูตรก้อยก้อย
ให้มันเข้าเนื้อเข้าหยังก่อน
อืม
โคกบ่หงายลงไปตัว
แต่ว่ามื้อเราไปส่องตาอูมีก้อยกระป๋อมบ่ตัวบ่มีบ่มีกระป๋อมบ่บ่มี
บ่มีกระป๋อมบ่มีเลยเฮาอยากซื้ออยู่เขากระป๋อมอืมแม่น
กระป๋อมคือสิหากินยากอยู่ดอก แต่บางอันย่างไปหม้องใดก็พ้อ
โอ้ยอย่ามันคักอีพ่อเอ้ยซ้ำเฮาหากระป๋อมข้างหัว
<laughs>
โอ้นั่นออกเลย
ตำอืม
เออตำ อ่าตำเข้าไป
ตำใส่เครื่อง
ก็ใส่เครื่อง
ซื้อหลอกบ่กับบักพริก
ซุ ซุอ่า
ตำไปก่อน
นี่ตัวนี้ใส่ใส่ทีหลังตัวนี้ แต้มตัวนี้แม่
ไอ้ห้วยห้วย
เออ
ค่อยๆหยอดบ่อือ
ใช่ใช่ค่อยๆหยอดอืม
ค่อยๆหยอด
อืม
ผสมผสมมะขา
เนี่ย
ใช่
อืมอ๋อสูตรนี้เอง
ให้นัวๆก่อน
ก็ก้อยกระป๋อมก็จั่งซี้เลย
แม่นอันเดียวกันเลยให้นัวๆ
อืม
เบิดแล้วเพราะว่า ไก่เน่า
อืม
รอโคเล
ว่านะ อืม บัวเข้าไป
บ่ต้องหวาน นี่อะไรมันซอยด้วยนะ
ใส่ได้ซอย
บ่ทันบ่ทันล้างเด้อล้างเลย
เหนียวเลย
อืม อืม
หาบอล ลุงนิดไปไหนลุงนิดไม่มากินข้าวคนวะ
สีสันสดสวย
เพราะว่าเขาบอกว่า
น้ำปลาแดก ข้าวคั่ว
ไอ้หมู่บอกว่าเดี๋ยวคนจะกระถาอยู่
อืม
ใช่ใช่
ซอยนี้มันมีตัวเดียว
เอาอันนี้ใส่อืมคนโคเลเข้ากัน เนี่ยเนี่ย เอียงเอียงหมอนเนี่ยเอียงหมอน
พริก พริกยังไม่ใส่เลยเนี่ย
เออนั่นล่ะ ดึงขึ้นไปแล้ว
พริกยังไม่ใส่
พริกใส่ไปแล้ว
ไปแล้วเออ
แต่ว่าบ่ได้ห้อย
อืม
พริกไอ้พริกป่นไหม
ใส่ไปแล้ว
อ๋อโอเคอ่ะ
เชิญรับประทานมัน
อืม
ที่นี้ อืม
นี่มันสิแซ่บตัวนี้
ซอยอยู่วะ
โอ้ยมึงยังนี่
นี่
นี่ตัวนี้แซ่บ
ห้วยซอย
เป็นลูกโดดเลย
บ่บ่บ่เอาห้อยเป็นเป็นหน่วยเลย
อืมมาแล้วเป็นลูกโดดด้วยเลย
อืม หวานซะไปเลย
โอ้คนเราเนี่ย
อืม
อืมเขาสิได้เล่นหรอกกันนะ
อืม
ที่เขาวัน มา อืม
อืม
เดี๋ยวสิซอยนี่ใส่
แต่ไม่ครบองค์ประชุมแต่ว่าน่าอร่อย
อืม
ฮะ
เชิญรับประทานตักแล้ว
จัด เชิญ รับประทานมัน ให้กินข้าวจักเทื่อเถอะเว้ยโอ้ยก็สิสิเป็นตาแซ่บอยู่เว้ย
บ่ได้กินข้าวในมื้อเช้าเนี่ย
บ่ได้กินแล้วก็พร้อมกัน
แต่ว่าที่แกงส้ม ราดข้าวแซ่บ
ตัวนั่งอยู่ละโอ้โห
ๆนี่
มือย่องมือ เนี่ยพริกวนใส่เนี่ย
เออใส่ลงใส่ลงใส่ไปก็ได้ใส่ไปก็ได้
อืมพี่ห้อยพี่ห้อยห้อยหนาห้อยหนา
เออเออ
อืม ก้อยไก่
อืม
เชิญรับประทาน
เชิญรับประทาน
อืม